มาออกแล้ว ขณะนี้ ขจรเดชเป็นตัวนำคู่กับโชคเจริญซุปเปอร์โบโบเป็นตัวที่3ถัดไปเป็นรักจริงๆศุภมงคล ไปสี่โชคเจริญผ่านเข้ามาเป็นตัวนำแล้วโชคเจริญเป็นตัวนำขจรเดชเป็นตัวที่2ซุปเปอร์โบโบเป็นตัวที่3ถัดไปเป็นรักจริงๆและศุภมงคล ไปสามโชคเจริญยังเป็นตัวนำขจรเดชเป็นตัวที่2ซุปเปอร์โบโบที่3ถัดไปเป็นศุภมงคลและรักจริงๆ ที่โค้งป้ายที่ทางตรงขณะนี้ โชคเจริญยังเป็นตัวนำขณะนี้โชคเจริญเป็นตัวนำขจรเดชเป็นตัวที่2ศุภมงคลที่3ถัดไปเป็นซุปเปอร์โบโบ ขณะนี้ โชคเจริญยังเป็นตัวนำศุภมงคลเป็นตัวที่2ขณะนี้ศุภมงคลเป็นตัวนำคู่กับโชคเจริญ ผลการแข่งในเที่ยวที่2ศุภมงคลหมายเลข4ชนะที่1เวลาวิ่ง1นาที 8.71 วินาที โชคเจริญหมายเลข2ชนะที่2เวลาวิ่ง1นาที 8.90 วินาทีขจรเดชหมายเลข3ชนะที่3เวลาวิ่ง1นาที 9.52 วินาที